XLT สองจุดสอง เดิมๆนะครับ ล้อเดิม ท่อเดิม นะครับ อ่ะ ไหนลองเบิ้ลตัดหน่อยครับ นะครับ ส่งงานครับ Ford สองจุดสอง XLT นะครับ ปี สิบเก้า คันนี้ เดิมทั้งคันนะครับ เครื่องเดิมท่อเดิมด้วย เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกัน นะครับ ว่าจะพอได้ไหม อ่ะ รอ รอโล่งนิดนึง รอโล่งนิดนึง ค่อยๆไปก่อน เกียร์ห้าอยู่ โอ้โอ้โอ้นั่นไงกูว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวลองดู เกียร์สามดีกว่า อ้าวน้ำมันเตือน เรียบร้อย ยกแล้ว รถเยอะรถเยอะ ลองนะ ควันบางๆคันนี้ครับควันบางๆ ไป แทบจะไม่มีควัน แทบจะเหมือนรถเดิมทุกอย่างเลยครับ โอเค